สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพาเพื่อนๆกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดนะครับ และที่นี่ก็คือวิวของหอโหวดร้อยเอ็ดสาเกตนครนะครับ ร้อยเอ็ดของเรานี่นะครับมีคำขวัญประจำจังหวัดว่า สิบเอ็ดประตูเมืองงามเรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัยเขตกว้างไกลทุ่งกุลาโลกลือชาข้าวหอมมะลิ นะครับในนี้ผมมา ดูความสวยงามของหอโหวดนะครับเราเรียกว่าหอโหวดร้อยเอ็ดสาเกตนครนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับใช้ชื่อ เมืองคู่ไปกับสาเกตนครมีความเป็นมายังไงนะครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ เมืองร้อยเอ็ดของเรานี่เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์แล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เดิมชื่อว่าเมืองสาเกตนครนะครับ เป็นเมืองที่สร้างจำลองมาจากเมืองอโยธยาของพระรามนะครับตามคติความเชื่อของอินเดียนะครับ จากตาม จากตำนานอุรังคธาตุคือตำนานการสร้างของพระธาตุพนมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญ ของพระพุทธศาสนานะครับในเขตวัฒนธรรมสองฝั่งโขงนะครับ มีชื่อเมืองร้อยเอ็ดอยู่ด้วยนะครับนะได้พูดถึงเมืองสาเกตนครด้วยนะครับในตำนานอุรังคธาตุตรงนั้นนะครับ ได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับสมัย สาเกตนครเรารุ่งเรืองนั้นเนี่ยนะครับพระยาสุริยวงศาสิทธิเดชนะครับซึ่งเป็น เจ้าเมืองสาเกตนครเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากมายนะครับ เพราะว่าเคยทำบุญร่วมกับพระพุทธเจ้ามาก่อนนะครับบ้านเมืองจึงอุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองสุดขีดเลยนะครับในยุคนั้น ดังนั้นเจ้าเมืองต่างๆนะครับทั้งร้อยเอ็ดเมืองเนี่ยครับจึงได้พากันมาทำพิธี พระราช มุรธาราชาภิเษกอดิเรกมงคล ก็คือทำพิธีสถาปนาคือยกนะฮะ ให้เป็นใหญ่เหนือพวกตนนะครับโดยได้ชื่อว่า พญาสุริยวงศาสิทธิเดชธรรมิกราชาธิราช เอกราชเมืองร้อยเอ็ดปักตูนะครับปักตูก็คือประตูนั่นแหละนะครับได้ชื่อว่าเป็นเมืองร้อยเอ็ดประตูนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นตำนานนะฮะแต่ว่า ชื่อในตำนานอุรังคธาตุเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์เนี่ยได้ชื่อว่า ธรรมิกราชาธิราชนะครับนะก็คือเป็นเจ้าเมืองสาเกตนครนั่นเองนะครับ เอาละครับเราพอทราบประวัติเมืองร้อยเอ็ดไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูแนวคิดเรื่องหอโหวตเมืองร้อยเอ็ดเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับก็เป็นความคิดของท่าน นายก เทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะครับนายกตลอดกาลนะครับก็คือท่านนายกบรรจงโฆสิตจิรนันท์เนี่ยนะครับ ท่านก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะสร้างสัญลักษณ์เมืองร้อยเอ็ดแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคิดมาเนิ่นนานนะฮะจน รูปธรรมนะฮะก็คือเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับภายใต้คอนเซปต์ว่าร้อยเอ็ดนั้นเป็นเมืองน่าอยู่นะครับแล้วก็ เอาโชว์โชว์บึงพลานชัยนะครับและถ้าหากจะสร้างก็คงจะสร้างที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นี่แหละ นะครับ ในช่วงนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการนะครับท่านอนุสรณ์แก้วกังวานเนี่ยนะครับท่านย้ายมานะฮะท่านนายกบรรจงก็ไปคุยท่านผู้ว่าอนุสรณ์ก็เห็นด้วยนะครับว่าเออแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะครับก็คือว่า ให้หอโหวตนั้นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ ทำไมเอาโหวตนะครับเนื่องจากว่าโหวตนั้นเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องดนตรี ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและคนที่คิดค้นเครื่องดนตรีชนิดนี้ขึ้นมานะครับก็คือท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ นะฮะท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสานนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางมาเยี่ยมจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับทางผู้บริหารของจังหวัดนะครับก็ได้นำเสนอแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับภายใต้โมเดลร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ และต่อมาครม.พลเอกประยุทธ์ก็ได้อนุมัติการก่อสร้างหอโหวตร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในโครงการสามเหลี่ยมการท่องเที่ยวนะครับ ตั้งแต่ได้เสนอโครงการตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับจนถึงปี หกสิบ เนี่ยนะครับก็ได้ นำเสนอความก้าวหน้าของโครงการนะครับหอโหวต นะฮะต่อคณะกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับซึ่งกรมสมเด็จพระเทพได้ประทานตรัสถามว่าหอโหวตร้อยเอ็ดแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับตอนนั้นท่านผู้ว่าสฤษดิ์วิทูลก็ถวายรายงานว่า ยังไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างเลยพะยะค่ะ นะฮะจากนั้นไม่นานนะครับ ก็ได้รับ งบกลางนะฮะช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับมีท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านกฤษดาบุญลาศนะครับแล้วก็มทหนึ่งท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ได้ นะฮะอนุมัติงบประมาณนะครับแล้วก็จะได้เริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มาเสร็จในปี สองพันห้าร้ หกสิบสาม ตอนนั้นท่านวันชัยคงเกษมเป็นผู้ว่าราชการนะครับ หอโหวดนั้นนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับอยู่ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้าบึงพลานชัยเลยนะครับบนเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไร่นะครับความสูงนี่หนึ่งร้อยเอ็ดเมตรนะครับเทียบเท่ากับตึกสูงเนี่ยสามสิบห้าชั้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีลิฟต์โดยสารสองตัวนะครับชั้นที่หนึ่งนั้นก็จะเป็นสำนักงานเป็นห้องน้ำ ชั้นที่สองนะครับเป็นโครงอ่าเป็น ที่ต้อนรับนะครับแล้วก็เป็นที่จำหน่ายสินค้าที่มีลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็มีประวัติหอโหวดนะครับชั้นที่สามก็เป็นที่จำหน่ายสินค้านะครับแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆร้านกาแฟชั้นที่สี่ นะครับก็จะเป็น co-working space นะครับโอ้โหนี่ทันสมัยมากนะครับ ชั้นที่สามสิบเอ็ดนี้ก็เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะครับ ชั้นที่สิบสาม สิบสี่นะครับเป็นชั้นต่อเติมใหม่นะครับมีจุดชมวิว outdoor กระจกใส นะครับไปดูเลยนะฮะหวาดเสียวน่าดูนะครับแล้วก็ชั้นสิบห้าเป็นชั้นสูงสุด นะครับที่นี่ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็มี พระพุทธมิ่งเมืองมงคลเป็นพระพุทธรูปนะฮะประจำจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆครับก็เนี่ยฮะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดของเรานะครับอย่าพลาดนะครับที่จะมาเที่ยวชมหอโหวดนะครับ ร้อยเอ็ดนะฮะหอโหวด ซึ่งเป็น เป็นตอนนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดไปแล้วนะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุด มาแล้วผมก็ประทับใจที่สุดเลยครับอยากจะให้เพื่อนๆได้มาชมแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ แม่เขาเขาเป็นคนแพนิคอะลูก เป็นคนขี้ตกใจ